หลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครโพสต์ Facebook ครับว่าถ้าหากประชาชนโทรไปที่สายด่วนขอความช่วยเหลือหาเตียงไม่ได้ไม่มีเจ้าหน้าที่รับสายไม่มีคนโทรกลับภายใน 24 ชั่วโมงเดี๋ยวจะพิจารณาลาออกจากการเป็นผู้ว่า หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตหลายรายนะครับที่เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าเวลาก็ล่วงเลยมาแล้วไม่เห็นได้รับความช่วยเหลือไม่เห็นเป็นไปอย่างที่พูดเลยจะลาออกไหม ถึงแม้ว่าสุดท้ายจะพบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับ ทางผู้ว่าเองก็ยืนยันว่าไม่ท้อครับเพราะว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหมือนแรงผลักดันที่ทำให้ทำงานต่อไปครับ วันนี้นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาครยังคงปฏิบัติหน้าที่นะครับยังคงทำงานเพื่อบริหารสถานการณ์โควิด แล้วก็มีประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครประธานหอการค้าแล้วก็ตัวแทนภาคประชาชนเข้าไปมอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้ด้วย คือเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ว่าปู โพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวครับว่าขอใช้ตำแหน่งเป็นเดิมพันถ้าไม่สามารถแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการเรื่องของศูนย์ประสานงานโรงพยาบาลสนามในชุมชน Community Isolation ให้เจ้าหน้าที่ตอบกลับภายใน 24 ชั่วโมงได้ก็ไม่สมควรเป็นผู้ว่าอีกต่อไป ท่านผู้ว่าก็บอกว่าให้มันรู้ไปนะครับว่าระเบียบกับชีวิตเนี่ยอะไรสำคัญกว่ากัน ซึ่งพอข้อความนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีการแชร์มีคนกดไลค์แน่นอนนะครับหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเชิงบวกให้กำลังใจกันแต่ก็มีบางส่วนที่เข้าไปแสดงความเห็นเชิงลบท้าทายคำพูดของผู้ว่า บอกว่าเนี่ยเวลาก็ผ่านมาแล้วไม่เห็นเป็นไปอย่างที่พูดเลยผู้ว่าก็พูดมาเองว่าจะทำให้ได้ทำไม่ได้แบบนี้ลาออกไหมประมาณนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยพบว่าคนที่วิจารณ์เนี่ย ติดต่อเรื่องผิดช่องทางนะครับแต่ไปว่าผู้ว่าเขา ซึ่งถึงแม้ว่าจะเคลียร์กันแล้วหลายคนก็เป็นห่วงความรู้สึกห่วงสภาพจิตใจของผู้ว่าครับทางผู้ว่าปูยืนยันว่าดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้บั่นทอนจิตใจในการทำงานนะครับแต่กลับเป็นเสมือนกับแรงผลักดันให้ตนเนี่ยต้องทำให้ได้ที่รู้สึกสงสารเนี่ยสงสารน้องๆเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมากกว่าที่ต้องทำงานกันอย่างหนักหน่วง ส่วนตัวตั้งใจว่าจะต้องนำพาชาวสมุทรสาครก้าวข้ามผ่านปัญหาโควิดนี้ไปให้ได้ไปฟังเสียงผู้ว่าครับ
ย่อท้อไหมครับกับสิ่งที่คนมองเราที่เราประกาศตัวออกไปว่าถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้
หายใจฮะ
เราเอาตำแหน่งเข้าไปวัด
ก็มันก็ต้องทำให้ได้อะนะฮะแล้วผมก็พร้อมไม่ได้บางคนก็นึกว่า พูดเล่นๆอะไรเปล่าไม่ใช่
ครับ
มันคือถ้ามันทำไม่ได้เนี่ย หนทางในการเอาชัยชนะต่อไปในอนาคตเนี่ยมันก็ลำบากนะ ฉะนั้นมันมีทางเลือกเดียวอะมันต้องทำให้ได้
ถ้าจำกันได้นะครับนายวีรศักดิ์ติดเชื้อโควิด -19 ก่อนหน้านี้จนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับแต่ท่านผู้ว่าก็รักษาอาการจนหายแล้วก็กลับมาทำงาน ขณะที่มีการเปิดเผยว่าลูกสาวของผู้ว่าปูเนี่ยเคยขอร้องด้วยนะให้คุณพ่อลาออกจากราชการมาพักรักษาตัวที่บ้านดีกว่าเพราะว่าสุขภาพร่างกายก็ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมอยากให้อยู่กับบ้านเขียนหนังสือที่เป็นงานอดิเรกที่ท่านรัก แล้วอายุราชการเนี่ยเหลือแค่1 ปีเศษเท่านั้นลาออกดีกว่าแต่ว่าท่านผู้ว่ากลับบอกว่ายังลาออกไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้สู้เลยขอสู้อีกสักครั้งนะครับ